เออเอามาแล้วตัวหนึ่ง เหยื่อมาวินทำงานแล้ว มาดูกันครับว่า โอเคมาแล้วครับแต้มแรก ปลาทู ขยะหนึ่งทูปลาหนึ่งทู ครับ หลังจากที่เราตีตรงกลางไม่ได้เราก็มาตี ข้างๆก่อนเพราะว่าข้างหน้ามันอุปสรรคค่อนข้างเยอะครับผม เนี่ย ถือว่าตีได้ไม่ถึง ลงเบ็ดไม่ถึงสิบนาทีครับก็มีแต้มให้พี่ๆนาดูครับอาจจะไซส์เล็กหน่อยครับเพราะว่า เราก็เล่นขอบไปครับเพราะว่าตรงกลางตีไม่ได้ครับช่วงนี้โอเคเหยื่อมาวินทำงานครับผม เรียบร้อยหนึ่งแต้ม แต้มเล็กก็อย่าว่ากันเด้อ
พ่อมากระสังให้มัน
โอเคครับ นะเหยื่อมาวินทำงานครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผม
ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้โห
โอเคครับแต้มสองของเนาะ
เข้าระเบอร์วะเนี่ย
เหยื่อมาวินก็มาแล้ว อะไร เขาเรียกอะไรกับปลาอะไรกันไม่รู้จำชื่อไม่ได้
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนไหม
ตะเพียนหางแดงครับผมแต้มที่สองครับ หลังจากนั่งมาพักกันยาวๆเลย โอเคครับนามิตร มีแต้มแล้วครับผม หลังจากเมื่อกี้เออเราวัดปลามากันนะครับนะนะ จับกล้องไม่ทันครับผม หลุดไปครับผม อ่าอมิตรโชว์นะนะหน่อยครับผม โทษทีครับตอนวัด พี่ชัยเองก็ ตั้งกล้องไม่ทัน ฮะโชว์ที่สวยนะครับ ถือว่าไซส์นี้หายากนะ ตะเพียนแดงไซส์สวยครับ โอเคครับผม แต้มสองมาแล้วครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวพี่ชัยจะให้ดู สว่างครับผม ปูน เยอะมากครับ เดี๋ยว อามิดอามิดเอานี่ขึ้นให้หน่อย เอานี่ขึ้นให้หน่อยครับ
อ้อมอ้อม พี่วัน มาเลยมาเลย
แบบนี้เหรอ
วนวนวน
ครับก็เงียบมาสักพักหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ พอเราลงเบรกได้ไปสัก ไม่ถึงห้านาทีสิบนาทีก็ ผักตบก็เข้ามาเรื่อยๆเลยครับผม เหนื่อย สู้กับผักตบ ก็ต้องรอดูช่วงบ่ายๆนะครับนะว่า ช่วงนี้น้ำขึ้นผักตบก็จะเข้ามาเยอะ ตอนนี้เหยื่อก็หมดไปครึ่งถังแล้วพอดี พอเราตีไปก็เก็บตีไปก็เก็บครับผม แต่ก็ได้มาแต้มหนึ่งครับได้ปลากระมังมาแต้มหนึ่ง ช่วงจังหวะที่กินข้าวครับผมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป ก็ไม่มีอะไรมากก็ถือว่ามาพักผ่อนต่างจังหวัดแล้วกันเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเราก็ไม่ได้เตรียมเหยื่ออะไรมากมายไปครับแค่ว่าเอออยากมา ลองใช้เหยื่อมาวินครับผมนี่ฮะที่ผู้ใหญ่ให้มาแล้วก็มาลองใช้ดู แต่ก็ถือว่า ได้มีมีตอดอยู่นะครับผมแต่ว่ามันเอาขึ้นลำบากครับ ว่ามันไปติดพวกสวะนะครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันยาวๆครับช่วงบ่ายว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่า ช่วงนี้นามิตก็บอก นามิตก็บอกบ่นแล้วครับกล้ามขึ้นแล้ว ลุยกับผักตบ ธรรมชาติครับ ไม่มีอะไรแน่นอนเรื่องตกปลา ได้บ้างไม่ได้บ้าง เฮ้ยนามิตสู้ปะครับ
สู้สู้สู้
โอเคงั้นนามิตสู้ผมก็สู้ครับผม
แล้วนอนแป๊บ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวรอลุ้นช่วงบ่ายครับผม
ติดเปรี้ยว อร่อย อ่านั่นแหละ
โอ้
นั่นแหละของอร่อยต้องไอ
ถ้ากิน
น้อมถึงกับสำลักเลยนะครับผม
ถ้าถ้าถ้ากินตำกล้วยแล้วไม่เขาบอกว่าเป็นปอบ
ผมผมจะติดเปรี้ยวอ่ะผมจะทำคนละอย่างกับ
นามิตมีอะไรบ้าง
กับ
อือ
ครับผม
แม่ค้า
หือ
อร่อย
นามิตนี่อะไรฮะ
อันนี้ก็ตำกล้วยครับ
ตำกล้วยแล้วก็มีไส้ย่างครับผม
เอ่อ ผมใส่มะยมด้วยอะตำกล้วยนั่น
ครับผม นี่ก็
อันนี้เขาเรียกตำคอหมูย่าง
ตำข้าวหมูย่าง
ตำคอหมูย่างครับผม โอเคงั้นก็ช่วงพักเที่ยงก็ ปลาไม่เข้าแล้วก็กิน
กินหมูไปก่อน
กินหมูไปก่อนครับผม
เอา เอาลองกิน
ครับ
ไส้ก็เปื่อยดิ ไส้นี้ผมจะต้มทรงเครื่องก่อนแล้วค่อยมาย่างอีกทีนึง ต้มให้มันเปื่อย
อือหือ
เสียบปะ
ไม่ได้กินมานานนะตำกล้วยเนาะ แต่ผมยังไม่ไอนะ
แต่แถวแถว
ผู้ใดบอกว่ากินตำกล้วยบ่ไอเขาบอกว่าเป็นปอบเลยครับผม
แถวแถวแถวนี้ไม่ค่อย
เป็นปอบนั่นเหรอ
ครับผม
แถวนี้ไม่ค่อยมีคนตำ
ฮะ
แถวนี้ไม่ค่อยมีคนตำ
หากินยาก
ใช่
ครับผม
แต่จะให้อร่อยต้องไอ้นี่
โอเค
กล้วยตานี
น้าอ้อมก็ไอ น้าน้าอ้อมก็ไอน้ามิตรไม่ไอใช่ว่าน้ามิตรเป็นปอบครับผม
อย่างนี้ไม่ไอ
โอเคสนุกสนุกกันครับผม มา มาลองเบิ่งตำกล้วยครับผม เมื่อกี้เอ่อน้ามิตรเพิ่นกินไปแล้วก็ บอสำลักครับบอไอก็เขาบอกว่าเป็นปอบเลยครับเดี๋ยวพี่ชายจะลองเบิ่ง เดี๋ยวพี่ชายจะลองดูด้วยครับเขาบอกว่ากินตำกล้วย ไม่สำลักเป็นปอบเนี่ยพี่ชายกินแต่ซอยจุเบิ่งดิจะเป็นปอบบ่ ลองมึงเด้อ เอ้ยผมจะเป็นปอบอยู่บ่
ไม่รู้ลองดู
ลองดูกันนะครับผม พี่เขามาขายข้างๆครับก็อุดหนุนกันนะครับผม อ่ะลองเบิ่ง เสยเลยวะ
เป็นปอบแน่
แสดงว่าพี่ชายเป็นปอบ ตายแล้วกู สมพ่อกินแต่ซอยจุกินแต่ลาบครับผม
เขาใส่มะยมน้อยไปละ มันไม่เปรี้ยวใช่ไหม
ๆมันก็ลอง
โอ้แซ่บครับ
หากินยากตำกล้วย
หลังจากตกปลาบ่ได้ครับผม ได้ไปสองแต้ม ปลากระมังกับ ตะเพียนหางแดงเนาะครับผม แล้วก็ ปลามาวัดหลุดตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ถ่ายไม่ทันให้ดูครับ ถือว่าเหยื่อ ปลาเข้านะครับหลังจากที่เราติดไอ้ ผักตบแล้วนะเนาะ ผักตบเยอะมากครับผมกล้ามขึ้นแล้วไล่ผักตบ แมตช์นี้ก็ถือว่ามาลองเหยื่อฮะเดี๋ยว ดูรอบหน้าว่าเราจะไปออกหมายที่ไหนกัน อืม
ใครโทร
<coughs> เอ้า มาแล้วไม่เป็นปอบแล้ววะดิ โอ้
ผมเป็นปอบคนเดียวนี่หว่า
เออ ดอกสองสำลักเลยวะ
ฮัลโหล ได้ปลาตะเพียนสองตัว เป็นหางแดง ตะเพียนหางแดงกับปลาอะไรไม่รู้ปลากระมัง
มา จวดครับผม
ใช่
กะว่าจะมากินลาบปลาครับเอาเครื่องมาเรียบร้อยครับผม บ่ทันได้ลาบ บ่ทันได้พ่อลาบอยู่ครับผม
ใช่ครับ มีรายการรายการสดด้วยครับ
โอ้ยแซ่บครับ ตำกล้วย
หลิวออกมาอยู่แต่อ้อมไม่ถูก ไม่
อืม
โฆษณาเฉยซื้อหลิวให้แล้ว ตำกล้วย
แซ่บปะน้ำมิตร
แซ่บแซ่บแซ่บ ซื้อซื้อ เอากินเสร็จเข้าไปนอน
โอ้ หลังจากไม่เคยกินตำกล้วยมานานมากแล้วเพราะตั้งแต่พี่แต่ออกจากบ้านมาเนาะ มาอยู่กรุงเทพก็ไม่ได้กินเลยครับตำกล้วยนี่
ร้อนร้อนร้อน
คือจังหวะดีครับ อืม
ผักตบเยอะมากวันนี้
เอาแซ่บ
มีมีมี
โอ้ ได้แบบสองซาวมาสักโบกแล้วเข้ากันเลยนะครับตำกล้วย เอาไว้ก่อน อืม มานะ นี่ครับนี่ก็
เลยร้อนน้อย เอาเป็ดน้อยไง
ครับผม ครับนานานักตกปลาครับผมนะฮะกินตำกล้วยด้วยกันนะครับผม เพื่อเอ่อนานาท่านใด มีหมายดีๆฝากคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้นะครับพอดีผมเองก็มือใหม่ มือใหม่ตกปลาครับผม อาจจะไม่ค่อยช่ำชองเรื่องหมายก็ฝากนานะ แนะนำหมายให้ด้วยนะครับ ก็ มี นานะหลายท่านหลายช่องนะครับ คอมเมนต์มาให้กำลังใจพี่ชายก็ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้ครับผม ก็จะพยายามทำคลิปให้มัน ดีๆขึ้นกว่านี้ครับ เพราะว่าผมเองก็ มือใหม่ครับเพราะว่าถ่ายเองตัดเองเนี้ยก็ จะ เขาเรียกอะไรครับยังอาจภาพมันอาจจะไม่ค่อย เหมือนมืออาชีพสักเท่าไหร่ครับผมแต่ก็ขอบคุณอีกทีครับที่นานะคอมเมนต์มาก็ที่มาแนะนำนะครับผม เผื่อว่าเอ่อ ผมเองได้แวะไปหรือใกล้ๆ แถวๆที่นานะ อยู่ก็เผื่อได้มีโอกาสร่วมตกปลาด้วยกันครับผม จะได้ขอคำชี้แนะจากนานาครับ ผมก็อยากจะมี ประสบการณ์ใหม่ๆครับผม ความรู้ใหม่ๆที่นานาอาจจะ รู้แล้วผมเองก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรฮะ แบบนี้ก็ถือว่า ว่างงานวันหนึ่งครับผม ก็ไม่เชิงว่างมากนะครับ <laughs> หนีไปครึ่งครับ <laughs> วันนี้ อี พี มัน อี พี นี้มันก็ห่างๆไปนานครับ ตั้งแต่เราลง อี พี ที่ไปเที่ยววัด ถ้ำพญานาคของที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ก็เลยว่ากลัวนะนะพวกพี่ เอฟ ซี คิดถึงก็ มาลองเหยื่อ มาวินบิ๊กเกมครับ ที่ ผู้ใหญ่ใจดีก็ถึงส่งมาให้ใช้ดูครับผม เดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายครับนะฮะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ เพราะว่าได้มาสองแต้มครับผม นี่เอามาสามคัน สามคัน หลังจากที่เราตีไปไม่ถึงห้านาทีแล้วก็สวะมาก็เก็บเก็บไปแล้วก็ ช่วงหลังนี่ก็สวะเริ่มซาไปก็เริ่มพอได้ตัวครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับนะ
ตัวนี้มันกินตั้งแต่แรกแล้วหายไปแล้ว
โอเคครับผม ก็ บรรยากาศเย็นๆนะฮะก่อนที่เราจะกลับบ้านเจอกันใน อี พี ต่อไปครับผม อี พี นี้ก็มาลองเหยื่อ อะไรฮะ มาวินบิ๊กเกมก็ถือว่าโอเคครับประสบความสำเร็จอาจจะได้ตัวน้อยหน่อย นี่ประมาณ สองสาม แต้มครับผม จะได้ถ่ายบ้างกับไม่ได้ถ่ายให้นะนะดูบ้างก็ต้องขออภัยครับผม ก็วันนี้บรรยากาศค่อนข้างจะการตกปลาก็ไม่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ครับเพราะว่า ทั้ง ช่วงเช้าก็สวะนะครับผมสวะแล้วก็ สวะค่อนข้างเยอะก็ พอเราตกลงเบ็ดได้ไม่ถึงห้านาทีเราก็ต้องกู้ครับผมแต่ก็ยังพอได้ตัวให้พี่ๆนาๆดู แล้วช่วง ตอนแรกที่ผมบอกว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันช่วงบ่ายครับแต่พอช่วงบ่ายแล้วก็ดูอากาศครับ ทำท่าจะตกละพายุ แล้วก็ ลมแรงครับผม แต่ไงก็ไม่เป็นไรครับก็ฝากพี่ๆนะนะ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม อี พี นี้ก็ประสบความสำเร็จครับ สองแต้มครับผมก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เจอกัน ต่อไปข้างหน้า เอ่อ อี พี นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร ก็เรียกอะไรไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นนะน้องพี่นะ ไซส์ใหญ่เราก็ไม่ได้ครับเพราะไซส์พวกปลากระมัง ปลาขาวอะไรเงี้ย ปลาตะเพียนนิดหน่อยครับผม ดีเหนื่อยครับดันผักตบเหนื่อยก็ อะไร พูดผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขอไปครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ก่อนครับเจอกัน อี พี หน้าครับผมทางช่องตีกอล์ฟตกปลาพี่ชายพาเที่ยวครับผม ขอบคุณ เหยื่อมาวินอีกทีหนึ่งครับที่ให้พี่ชายได้มาลองครับถือว่า ประสบความสำเร็จครับเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาแก้ตัวใหม่หาหมายดีๆลองเหยื่อกันอีกทีครับผมโอเคบ๊ายบายครับเนี่ยฮะ ถ้าชอบ อี พี นี้หรือชอบ ทางทีมงานตีกอล์ฟตกปลาก็หลายๆท่านนะที่มาได้จอยกับพี่ชายครับผมขอฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม